สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ ตอนนี้พอมีข่าวขึ้นมามีคนถามผมเยอะและเป็นกระแสข่าวค่อนข้างจะมาก เลื่อนโลดแมปโอ้โห พอเลื่อนโลดแมปเป็นเรื่องใหญ่เลย นะครับ พอประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติพงเพชรเนี่ยนะฮะ ท่านเป็นศาลมาก่อนเนี่ย ก็มาบอกว่า เลื่อนโลดแมปเนี่ยคือว่าการเลือกตั้งปี 2560 เนี่ยคงเกิดไม่ได้เพราะกฎหมายลูกเกิดขึ้นจำนวนมากนู่นต้องข้ามปี 2561 อีก1ปีกว่าๆนู่นถึงจะมีการเลือกตั้ง นะครับ นั่นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่ากรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย สื่อมวลชนก็แห่ไปถามกรรมการร่างรัฐธรรมนูญพอไปถามกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกรรมการร่างรัฐธรรมนูญบอกนู่นให้ไปถาม รองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาตินู่นเขาไม่ทราบ นะครับในขณะที่ฝั่งนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนโอ้โหเดือดร้อนกันนะครับบอกว่าเฮ้ยจะเลื่อนได้ไงนะฮะไม่มีเหตุมีผล ในขณะที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็บอกว่าเฮ้ยคดีนี้เรื่องนี้นะฮะต้องรีบให้มีการเลือกตั้งไม่เห็นการปองดองเลยนะครับจะเลื่อนรถแมพเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องต้องเร่งดำเนินการตามรถแมพ น่าสนใจนะน่าสนใจนั่นคือข้อคิดเห็นในเชิงปรากฏการณ์ของนักการเมือง นะครับที่เขากำลังดิ้นรนที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งให้เร็วที่สุด ถามว่าเขาทำถูกไหมในมุมของนักการเมืองเขาทำถูกนะเขาทำถูก ทำไมเขาทำถูกนะฮะในเชิงกลยุทธ์เพราะว่าเขาต้องเร่ง ให้มีการเลือกตั้งให้เร็วที่สุดเพราะทำไมตกงานมานานแล้วไง <laughs> ตกงานมานานแล้วและคนที่เร่งเขาทุกฝ่ายก็คาดหวังว่าจะได้อำนาจคืน จากทหารนะครับนักการเมืองก็จะเข้ามาปกครองมาดูแลทหารก็ต้องออกไปนะฮะทหารที่เข้ามาตอนนี้ไปทำอะไรกับเขาไม่มากเขาก็ต้องเช็คบินเป็นเรื่องธรรมชาติอันนี้เป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกติ นั่นหมายความว่าไงถ้าทำไม่ให้สะเด็ดน้ำทำไม่ให้เรียบร้อยจะโดนเช็คบินไหมเป็นเรื่องปกติอย่างที่ผมพูดว่าเฮ้ย เป็นไปได้เหรอเขาจะไปเช็คบินอะไรกัน ย้อนให้ฟังนะ สมัยพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เนี่ย พลเอกสนธิบุญยรัตกลินเนี่ยยึดอำนาจเรียบร้อยก็มีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เนี่ย จากองคมนตรีลงมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ พ้นจากอำนาจปุ๊บเขายึดบ้านเลย หาเหตุในการยึดบ้าน ทั้งที่ว่าพื้นที่ถูกต้อง ยึดบ้านเลย ที่เขาใหญ่เที่ยงเอาคนไปล้อมที่บ้านไปปราศัยบ้านนี่ผิดกฎหมายหลังจากพ้นตำแหน่งขณะอยู่ในตำแหน่งเลยอาละวาดเลยไปล้อมบุกบ้านป๋าเปรมไปทำทุกอย่างเลย นะฮะ แล้วสุดท้ายเป็นยังไงครับ บ้านของพลเอกสุรยุทธ์ถูกยึด ทหารที่ร่วมการรัฐประหารในปี 2549 เกิดอะไรขึ้นทราบไหมฮะถูกย้ายลงไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้ บางคนถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ถามว่าในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองนักการเมืองก็ทำถูกไหม ก็ทำถูกไง ไปยึดอำนาจเขาเอาคืนเนี่ย มันได้บทเรียนอะไรในปี 2557 เป็นต้นมานั่นหมายความว่าทำอะไรก็ตามต้องสะเด็ดน้ำถ้าไม่สะเด็ดน้ำเหตุการณ์ก็จะซ้ำรอยในปี 2549 ยาวจนถึงปัจจุบัน นะครับเป็นเรื่องธรรมชาติไหมธรรมชาติ ธรรมชาตินั่นหมายความว่ารัฐบาลทหารต้องมีเป้าหมายทำอะไร เป้าหมายที่ต้องทำก็คือการ ปฏิรูปประเทศการประกาศออกมายืนยันของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายืนยันว่าต้องมีการปฏิรูปประเทศและจะเดินหน้าปฏิรูปประเทศให้ได้นะครับโดยจะตั้งกรรมการปฏิรูปประเทศทั้งขึ้นมาแล้วให้กรรมการปฏิรูปประเทศเป็นตัวผลักดันในการปฏิรูปประเทศให้สำเร็จโดยยึด136 หลักของสภานิติของสภาขับเคลื่อน ที่เสนอมาเพื่อเข้าสู่การปฏิรูปประเทศให้ได้ ถามว่าหลักถูกไหมถูก วิชั่นถูกไหมถูกแต่ยุทธวิธีล่ะผิด <laughs> เอาตรงๆเลยผิดปฏิรูปได้ไหมไม่ได้ เพราะอะไรเพราะหลักของสภาขับเคลื่อนนะครับเป็นหลักการดูปุ๊บเห็นเลยว่าเป็นหลักการพัฒนาองค์กร นะครับเป็นหน่วยงานราชการเป็นการพัฒนาไม่ใช่การปฏิรูปประเทศแสดงว่าสภาขับเคลื่อนสภาปฏิรูปไม่เข้าใจเรื่องของการปฏิรูปประเทศรัฐบาลก็ไม่เข้าใจเรื่องการปฏิรูปประเทศอย่างที่ผมเรียนการปฏิรูปประเทศเนี่ยต้องทำที่โครงสร้างถ้าคุณไม่ทำโครงสร้างก่อนนะฮะ ทำโครงสร้างเสร็จคุณถึงจะไปออกรัฐธรรมนูญนะครับโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เข้าไปสู่การพัฒนาองค์กรก็คือหมายความว่าทำคอนโดก่อสร้างคอนโดรื้อของเก่าเสร็จก็สร้างคอนโดขึ้นมาก่อสร้างเสาหลักตามประตูหน้าต่างอะไรเสร็จแล้วก็จะมีห้องห้องเสร็จค่อยไปประดับนี่คือการพัฒนาองค์กรนะครับแต่ปรากฏว่าจะเอาหลักพัฒนาองค์กรไปใส่ในเชิงโครงสร้าง ท่านผู้ชมคิดเอาเองแล้วกัน ยังไม่ทันมีตึกเลยจะทำห้องแล้ว <laughs> มันจะสำเร็จไหม นะฮะแล้วผมเรียนมาตลอด3ปีเนี่ยว่ามันจะไม่สำเร็จ แล้วมันจะเป็นไปไม่ได้ผมก็บอกมาตลอดก็พยายามปฏิรูปตำรวจพยายามกันนะผมบอกยิ่งทำยิ่งเละคอยดูเป็นไง จริงไหม ถ้าทำอะไรไม่ได้ประชาชนก็ไม่พึงพอใจด้วยผู้ถูกปฏิรูปก็ไม่พึงพอใจด้วย ผมต้องเรียนหลักของมันเนี่ยหลักของมันคืออะไรมันต้องเริ่มต้นที่คณะรัฐมนตรีต้องเป็นคณะรัฐมนตรีปฏิรูปก่อน แล้วตั้งสภาปฏิรูปนะครับแล้วสภาปฏิรูปมันไม่ใช่เป็นสภาปฏิรูปที่เหมือนสสสวไม่ใช่คนละเรื่องนะครับทำสองอันนี้ก่อนแล้วมันจะมีกระบวนการต่อไปทำถ้าไม่เริ่มตามสองอันนี้ผมยืนยันปฏิรูปไม่สำเร็จเอาระบบราชการมาปฏิรูปนะมันก็เหมือนสภาขับเคลื่อนเหมือนมันเริ่มต้นมาจาก คณะกรรมการปฏิรูปประเทศของอนันต์ประชุนและนายแพทย์ประเวศวสีหมดไป250ล้านปฏิรูปอะไรไม่ได้เลย คณะกรรมการชุดนี้ก็มาเหมือนกันก็จะใช้หลักการเดียวกันสุดท้ายไม่นานก็จะเกิดเหตุการณ์ปี2555ไอ้35ไอ้53เผากรุงเทพมหานครผมเคยเตือนแล้ว นะครับแล้วก็เกิดคราวนี้ตัวอย่างจากคราวที่แล้วที่ผมอ้างอิงเนี่ยใกล้เคียงกับสถานการณ์ปัจจุบันมาก เพราะสถานการณ์เศรษฐกิจโลกมันกำลังย่ำแย่และจะแย่ลงเรื่อยๆนะครับและจะมาหนักในช่วงมีนาเมษานั่นหมายความว่า ถ้าไม่ดำเนินการจะใช้กำลังเข้าสู้ ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย นะครับแล้วก็มันจะไปกันใหญ่มันจะ go so big ไปกันใหญ่นะครับมันจะไปเป็นวุ่นวายกันใหญ่นี่เป็นสิ่งที่เรามีประสบการณ์มาแล้วก็ไม่ควรจะเกิดขึ้น ไอ้เขาต่อต้านโรดแมป นะฮะบอกว่าต้องให้ได้ตามกำหนดถ้าไม่ได้กำหนดมีเรื่องไม่ยอมเลย เขาทำถูกไหมในเชิงการต่อต้านทางสังคมเขาทำถูกในเชิงกลยุทธ์ทางการเมือง นะครับทีนี้ล่ะจะแก้ยังไงวิธีการแก้ไม่ยากหรอก ง่ายๆนะครับคิดเอานะครับวิธีการไม่ยากหรอก นะครับรถแมพอ่ะผมก็เรียนอยู่มาตลอดละใครเป็นคนคิดรถแมพอ่ะใครเป็นคนพูดอ่ะผมบอกนะเป็นวิธีกลยุทธ์ทางการเมืองที่ผิด นะครับไม่มีใครที่ไปวางกรอบตัวเอง นะครับไม่มีใครพูดประชาธิปไตยประชาธิปไตยโดยไม่เข้าใจความหมายของประชาธิปไตย นะครับ ใครที่ไหนเขาทำกันนะ ผมจะเลือกตั้งวันนั้นคุณบอกจะเลือกตั้งวันนั้นปุ๊บสิ่งที่ตามมาข้าราชการเกียร์ว่างควับเลยเขาก็รอจะขึ้นเจอนายใหม่ ผมเคยเรียนไปแล้วผมเขียนบทความมาแล้ว นะฮะผมเคยบอกอีกบอกว่า อย่าไปกำหนดโรดแมปถ้ากำหนดโรดแมปสิ่งที่ตามมาคือจะโดนกดดัน และถ้าทำไม่ได้เสียสัตย์และจะเข้าสู่วงจรวาทกรรมเหมือนกันเสียสัตย์เพื่อชาติเหมือนใครพลเอกสุจินดาคลาประยูรโอ้โหนึกเอาละกันปี2535พฤษภาธมิฬอะไรจะเกิดขึ้น ปี2560ไม่ธรรมดาสำหรับทางการเมือง เพราะไปใช้หลักการทหารใช้หลักวาทกรรมไปทำในสิ่งที่เห็นมันก็เลยจะโดนย้อนรอยย้อนสอนในสิ่งนี้และมันกำลังเริ่มตั้งแต่ปี2560เป็นต้นมาตั้งแต่วันที่1มันเริ่มมาเลยเห็นไหมแต่ยังไม่หนักหรอกยังไม่หนักหรอก มันจะหนักตั้งแต่วันที่5เป็นต้นไป นะครับ นักการเมืองเขาต่อต้านโรดแมปเร่งให้มีการโรดแมปอะไรของเขาเนี่ยไทยไวไอ้โรดแมปใครเป็นคนสร้างวาทกรรมนี้ รัฐบาลทหารเป็นคนสร้างฮะนักการเมืองไม่ได้เป็นคนสร้างเห็นไหมเขากำลังย้อนรอยกลยุทธ์ ผมบอกแล้วไงเวลาการเมืองมันมีเวลาของมันใช้วาทกรรมแต่ละอันต้องคิดเพราะสุดท้ายก็โดนย้อนรอยไม่รู้ใครคิดวาทกรรมนี้เอาหลักวิชาการมาพูดโรดแมปโรดแมปเนี่ยนะฮะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่โรดแมปหลักวิชาการกับโรดแมปกลยุทธ์ทางการเมืองมันต่างกัน การใช้วาทกรรมเข้าสู่สังคมเนี่ยมันคนละรูปแบบ นะฮะแล้วเนี่ยเขากำลังย้อนรอยเพราะคำว่าโรดแมปที่รัฐบาลทหารเป็นคนพูดเป็นคนทำเป็นคนอธิบายเอง แปลกไหม นี่คือการเมืองนี่คือความลึกซึ้งทางการเมืองแต่ไม่เป็นไรผ่านได้สบายนะช่วยกันนะฮะก็จะมีวิธีผ่านได้ไม่ยากหรอกผมเชื่อว่าความสามารถไม่ยากหรอกมันมีวิธีนิดเดียวแคลปมันก็เปลี่ยนแคลปมันก็เปลี่ยนก็ผ่านสิ่งที่ยากนะสิ่งนี้ง่ายไหมสำหรับผมมันง่าย เราผ่านสิ่งที่ยากที่สุดมาในชีวิตผมผ่านสิ่งที่ยากที่สุดมาในชีวิตมาละยากมาก ผมเรียนให้ทราบยากที่สุดในชีวิตผมเนี่ย คือม็อบของกบปสยากยากยากที่สุดในชีวิตผม โอ้ยว่าสักวันมาเล่ามันยากมาก แต่ว่าเราผ่านมาได้อันนี้มันง่ายไม่ยากหรอก แต่มันจะยากสำหรับคนที่ไม่ชำนาญแต่สำหรับผมผมมองว่ามันไม่ยากหรอกมันเป็นเรื่องที่มันอยู่ที่เราอะ อยู่ที่วางหลัก ดูตัวอย่างของวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยแข็งมาอ่อนรับอะไรเงี้ยเขามีวิธีการส่วนจะทำยังไงก็โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ เปลี่ยนพื้นดินไทย ให้กลายเป็นสีทองสิ่งที่เคยหวัง ก็คงได้สมปองนับจากวันนี้เหมือนได้มี ไฟส่องทาง
เราคงมีใคร ที่คอยมาแสนนานมาพาก้าวผ่าน ให้ไทยพ้นภัย ใครที่หวงแหนแผ่นดินของคนไทย นำไทยให้เป็นแดนศิวิไลของคนไทยตลอดกาล
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา เมื่อฟ้าวันใหม่ สดใสนวลผ่อง สาดแสงเรืองรอง ส่องมายังพื้นดิน หมู่มวลนกร่าเริงโผบิน ทำมาหากินทุกชีวิตบนพื้นดินมีความหวัง
มองบนท้องฟ้า ก็มีแต่แสงดาวสกาวงดงาม ในยามค่ำคืน เดินบนพื้น ดิน ก็มีแต่ได้ยิน แต่คำว่ารัก รักกัน
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแผ่นดินสุดท้ายแดนศรีวิไล ประเทศไทย